สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถักที่คาดผมสไตล์ Vintage กันนะคะ อันนี้เป็นที่คาดผมสามเหลี่ยมนะคะ ถักง่ายๆค่ะ เป็นลายพื้นๆ ค่ะ แล้วก็ไหมพรมที่ใช้วันนี้ก็ใช้ไหมพรมสีพลายของวีนัสนะคะ และใช้เข็มทิวลิปสีทอง เบอร์ 4/0 ในการถัก ค่ะ อันดับแรกเราก็จะม้วนปลายนิ้วอย่างนี้นะคะ 1 รอบ ค่ะ ม้วนเสร็จแล้วก็เราก็จะ ควักตรง ที่เราม้วนเนี่ยค่ะ แล้วควักขึ้นมา1ครั้งแบบนี้ให้มันเป็นวงกลม ค่ะ จับปลายเอาไว้นะคะ ตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่ไป4 2 3 4 ค่ะ พอขึ้นโซ่เสร็จเราก็จะถักลงไปในห่วงนี้นะคะ ค่ะ ถักลงไป อันนี้นับเป็น2 3แล้วก็4ค่ะ มันก็จะได้ทั้งหมดรวมโซ่ที่เราขึ้นด้วยก็จะเป็น4นะคะ ค่ะ ระหว่างนี้เราก็ คั่นด้วยโซ่3ค่ะ พอโซ่3เสร็จแล้วก็ถัก ลงไปอีก4ครั้งในห่วงนี้นะคะ ถัก F ลงไป อีก4ครั้ง อันนี้1ค่ะ1เสร็จแล้วก็อันนี้2 3ครั้งต่อไปก็3ค่ะ ครั้งสุดท้ายก็4ค่ะ ถักไป4แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ดึงตรงนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงตรงนี้ให้ชิดเลย มันก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นโซ่3ขั้นอยู่ ค่ะ ต่อไปก็แถวที่2ก็ขึ้นโซ่4ค่ะ2 3แล้วก็4ค่ะ แล้วก็พลิกชิ้นงาน ค่ะ พอพลิกเสร็จ เราก็จะถักลงไปตรงนี้นะคะ ตรงที่เราขึ้นโซ่มาเลย หลักเดียวกันเลย ชิดติดกันเลย ค่ะ เราจะถักลงไปตรงนี้3ครั้ง 1 2แล้วก็3ค่ะ แล้วก็3ทั้งหมดก็จะได้เป็น4นะคะ เราก็จะบวกโซ่เข้าไปด้วย มันก็จะเป็น4หลัก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่1พอขึ้นโซ่1แล้วเราก็มาถักตรงกลางนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะถักลงไปอีก4ครั้งเหมือนเดิม 1 2 3แล้วก็4ค่ะพอครบ4ครั้งตรงนี้ซึ่งเป็นตรงกลางนะคะตรงที่เราขึ้นโซ่3เอาไว้ในแถวแรกตรงนี้เราก็จะขึ้นโซ่3เหมือนกัน ค่ะเสร็จแล้วเราจะถักลงไปในที่เดิม ในห่วงเดิมตรงนี้ ค่ะก็ถักลงไปอีก4ครั้ง 1 2 3แล้วก็4ค่ะมันก็จะได้เป็น4หลักแบบนี้ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็น3ต่อไปเราก็จะขั้นด้วยโซ่1พอขั้นด้วยโซ่1เสร็จ ก็ถักไปตรงมุมนี้เลยนะคะตรงมุม ข้างบนตรงนี้เลย อันนี้ก็ลงไปอีก4ครั้งเหมือนเดิม ค่ะนี้2 3แล้วก็4ค่ะอันนี้ก็จะได้แถวที่2ต่อไปแถวที่3ก็ขึ้นโซ่4เหมือนเดิม แล้วก็พลิกชิ้นงาน ค่ะ pattern เดิมนะคะเราก็ถักไป pattern เดิมตรงนี้เราก็จะลงไป3ครั้งตรงมุมนี้เราก็จะบวกโซ่ด้วยมันก็จะได้เป็น4ค่ะลงไป3หลัก1ลงในหลักเดียวกัน2แล้วก็3ค่ะมันก็จะได้เป็น4หลัก ค่ะต่อไปก็โซ่1เราก็จะขั้นด้วยโซ่1นะคะแล้วก็ลงตรงนี้เลย ก็ลงไปอีก4เหมือนกัน1 2 3ค่ะแล้วก็4ค่ะขั้นด้วยโซ่1ค่ะตรงกลางตรงนี้ที่เราขึ้นโซ่3เอาไว้ตั้งแต่แถวก่อนหน้านี้เราก็ลง4เหมือนกัน ค่ะลง4ครั้ง ค่ะนี่ก็2 3แล้วก็4ค่ะตรงนี้ทุกครั้งเราก็จะขึ้นโซ่3นะคะ ตรงกึ่งกลางตรงนี้ ขึ้นโซ่3เสร็จแล้วก็ลงที่เดิมค่ะก็ควักที่เดิมควักไปอีก4ครั้ง1 2 3 4ค่ะลักษณะมันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มันก็จะไปเรื่อยๆนะคะส่วน อันนี้เราก็ขึ้นโซ่แค่1ก็ลงตรงช่องว่างตรงนี้ ก็ลง3ก็ลง4ครั้งอีกเหมือนเดิม มันก็จะแพทเทิร์นมันก็จะไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ค่ะอันนี้ก็ลง4ก็อันนี้ก็4ครั้ง คั่นด้วยโซ่1ค่ะ เสร็จแล้วก็ลงตรงริมนี้อีก4 1 2 3แล้วก็4ค่ะมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะมันจะเป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆค่ะตรงกลางตรงนี้เราก็ขึ้นโซ่3เฉพาะตรงนี้นะคะนอกนั้นก็โซ่1หมดเลย ค่ะเราก็จะถักไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะมันก็จะใหญ่ขึ้นเอง ก็แล้วแต่ต้องการแบบไหน
เนี่ย 1 2 3 4 5 6
ค่ะสำหรับของพี่ทั้งหมดตรงนี้นะคะ
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ก็จะอยู่ที่ 18 แถว ค่ะอันนี้ก็นับเอานะคะอันนี้ก็อยู่ที่ 18 แถว
18อันนี้ 18 แถวนะคะ
ส่วนใครที่ต้องการอยากจะเล็กหรืออยากจะใหญ่กว่านี้เราก็ปรับลดเอาได้นะคะ
สำหรับบางคนก็อยากจะได้เล็กหรือ
อันนี้ค่ะพอเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว เราก็ขึ้นโซ่นะคะขึ้นโซ่ตรงมุมนี้เลยแล้วก็ขึ้นโซ่ไปทั้งหมด50โซ่ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะนี่ทั้งหมดก็50โซ่นะคะความยาวที่จริงก็ความยาวของแต่ละคนก็แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นต้องเอาเท่า50ก็ได้แล้วแต่ เราอยากได้สั้นได้ยาวแค่ไหน ค่ะพอเสร็จแล้วเราก็ควักกลับมาในหลักถัดมาอย่างนี้นะคะอันนี้เรียกว่าควัก X เราก็ถัก X มาตามเส้น แล้วก็ถักมาเรื่อยๆจนกว่าจะสุด ค่ะก็ถักมาแบบนี้ ค่ะเราก็ถักมาจนสุดถึงมุมนี้ ค่ะนี่ก็ควักมาจนสุดนะคะ ค่ะพอเราควักมาจนสุดแล้ว ตรงมุมนี้เราก็จะไปต่อ เราก็จะถักตรงขอบนี้มาเรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งของสามเหลี่ยม ค่ะ เราก็ควัก X ไปนะคะตรงนี้มันเป็นร่องกว้างหน่อยเราจะลง2หลัก ค่ะลง x 2หลัก ค่ะแล้วมันจะมีตรงกลางตรงนี้นะคะ เราจะลง1หลัก เสร็จแล้วมันก็จะเป็นช่องตรงนี้ ช่องกว้างๆหน่อยแล้วก็2หลัก ซึ่งเราถักแบบนี้มันก็จะพอดีกันนะคะมันจะไม่ย่นแล้วก็ไม่ยาน มันจะพอดีกับความยาวของ ผ้า ค่ะตรงนี้ก็2หลัก ค่ะอีกทีหนึ่ง ค่ะตรงกลางตรงนี้1หลัก ค่ะต่อไปก็ค่ะตรงนั้นก็2หลัก ค่ะตรงนี้ก็1หลัก แล้วก็ถัก X ไปอย่างนี้นะคะก็ถักไป เรื่อยๆจนสุด ถึงฝั่งนี้ ค่ะพอสุดฝั่งนี้แล้วเราก็ขึ้นโซ่เหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นโซ่ไป50 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ค่ะก็ถักขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ50เสร็จแล้วก็ย้อนควักเหมือนเดิม ย้อนควัก X มาตามหลักเหมือนเดิม อันนี้ถ้าเราถักแน่นเราก็จะจิ้มยากนิดนึงนะคะอันนี้รู้สึกจะถักแน่นก็จิ้มยาก ก็ ย้อนควักกลับมาเหมือนเดิม ย้อนควัก X ค่ะก็ควักกลับมาแบบนี้ จนสุดตรงนี้ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ควักกลับมาจนสุดละ ต่อไปเราก็จะเก็บนะคะเราจะเก็บปลาย อันนี้ตรงนี้สุด ก็ถัก X มาจนสุดตรงนี้นะคะเสร็จแล้วต่อไปตรงนี้เราก็จะถักแบบว่าถักลอดห่วงมา เนี่ยค่ะถักเก็บปลายไหม ก็ถัก เก็บมาตามหลักเลย ตามหลักเรื่อยๆ ค่ะมันก็จะ ปลายไหมเสร็จแล้วเราก็จะตัดนะคะตัดแล้วก็ซ่อน ปลายเอาไว้ ซ่อนเอาไว้ข้างล่างนะคะซ่อนเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมออก ค่ะเสร็จแล้วก็จะได้สำเร็จรูปก็จะประมาณนี้นะคะก็น่ารักดี ค่ะความลึกก็อยู่ตรงนี้24 เซนนะคะ ส่วน จากซ้ายไปขวา ค่ะจากซ้ายไปขวาตรงนี้ก็44 เซนค่ะ ค่ะนี่นะคะ44 เซน ค่ะก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับผ้าโพกผม Vintage นะคะค่ะลองไปถักกันดูนะคะไม่ยากค่ะ มือใหม่ก็ถักได้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ